Blind please help ฉันตาบอดนะครับ มองไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วยอารมณ์นั้นนะครับก็มีเด็กหนุ่มนะครับไม่ใช่เด็กหนุ่มนะนะคนหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมานะครับก็เห็นป้ายใช่ไหมครับ I'm blind please help อารมณ์ประมาณฉันตาบอดมองไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วยนะ ชายหนุ่มคนนี้ก็หยิบป้ายขึ้นมาครับ พลิกด้านหลังป้ายครับเขียนใหม่ ระหว่างลงควักกระเป๋าสตางค์ครับหยอดเงินแล้วก็เดินจากไป บายบายกลับมาครับ เด็กตาบอดนะนะใช่น้าคนเมื่อเช้าไหมต้องน้าคนเมื่อเช้านะอะไรใช่น้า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 มานี่หน่อย ว่า ชายหนุ่มคนนี้บอกโอ้โหหนูเนี่ยตาบอดแต่ประสาทหูดูดีมากเลยนะน้าเดินมาครั้งเดียวหนูจำเสียงน้าเดินได้เลยเด็กหนุ่มก็ยังลุกเด็กตาบอดก็ยังลุกลี้ลุกลนถามนะครับน้าน้าน้าทำอะไรหรอเมื่อเช้ามันเกิดอะไรขึ้นหรอเมื่อเช้า ชายหนุ่มก็บอกมีอะไรหรอหนู เด็กตาบอดก็บอกว่าอืมนะเนี่ยเมื่อเช้าแปลกมากเลยมีคนเดินมามาอ่านมามายืนอยู่หน้าผมเหมือนอ่านป้ายนี่แหละ สักพักหนึ่งก็หยอดสตางค์แล้วเดินจากไป บางคนนะนะเดินเดินไปแล้วเดินย้อนกลับมาก็มีครับ มันหยุดยืนสักพักหนึ่งแล้วก็ควักกระเป๋าสตางค์แล้วก็หยอดเงินแล้วก็เดินจากไป น้าทำอะไรไปหรอน้าเขียนอะไรไปหรอ เขียนอะไรครับ เขียนว่าอย่างนี้ครับ Today is beautiful day but I cannot see. Today is beautiful day but I cannot see. วันนี้สวยงามจังเลยวันนี้สดใสจังเลยวันนี้สดชื่นจังเลยแต่ ฉันมองไม่เห็น คนหยอดสตางค์ให้ครับ คนหยอดสตางค์ให้ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเรา ถ้าเรา ให้ความสุขกับผู้คนได้แล้วเราก็เดี๋ยวจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตครับ วันนี้ฉันตาบอดมองไม่เห็นช่วยด้วยช่วยด้วยทำให้คนมีความสุขได้ไหมครับ วันนี้สดใสจังเลยวันนี้สดชื่นจังเลยวันนี้แจ่มใสจังเลย ทำให้คนมีความสุขไหมครับ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ไม่เชื่อลองทำให้คนในครอบครัวมีความสุขสิครับ ไม่เชื่อลองทำให้ลูกน้องในปั๊มตัวเองมีความสุขสิครับ ไม่เชื่อทำให้เจ้านายมีความสุขสิครับ ไม่เชื่อทำให้ลูกค้ามีความสุขสิครับ เชื่อไหมครับเราจะเป็นคนที่เจริญงอกงามมากครับจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเราเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้